TheChampion มวยไทย Ladies and gentlemen, welcome back to TheChampion มวยไทยตัดเชือก
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ และตอนนี้เรามาประเดิมความมันกันเลยดีกว่า ด้วยมวยคู่ที่หนึ่งนี่คือศึกไทยปะทะสปปลาว รูปพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ นักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากประเทศสปปลาว สังกัดค่าย แม็กซ์มวยไทยยิม
All right, ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner. He's ready at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรพลังพล ศิษย์แสงจันทร์ Ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner. He's ready at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรพลังพล ศิษย์แสงจันทร์
เรามาดูนักชกจากฝั่งไทยของเรากันบ้างดีกว่าครับ คนนี้มาจากจังหวัดนครราชสีมาสังกัดค่ายเพชรจินดาเจียม เจ้าของฉายาจอมฝีมือเมืองย่าโมครับ
And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Nakhon Ratchasima province. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรเมืองลพ เพ็ชรจินดา Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Nakhon Ratchasima province. Ladies and gentlemen, เพชรเมืองลพ เพ็ชรจินดา
Welcome everybody to the Max Muay Thai Stadium, where we are ready now for our regular
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ความมันระดับโลก จากทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เสิร์ฟความมันของ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ ซึ่งครั้งนี้ครับเราเดินทางมาถึงครั้งที่ สองร้อยสามสิบสาม ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนครับจากสนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทย เวลาดีๆ แบบนี้ครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไป หก คู่จัดหนักจัดเต็ม ซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็พี่น้อยครับวันนี้พลาดไม่ได้สักคู่เลยครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้พิธีกรทั้งสองท่านอ่านรายชื่อมาขนลุกเลยฮะคู่มวยดีๆทั้งนั้นครับโดยเฉพาะคู่เอกนำรายการต่วนเป๋ปะทะยอดอาวุธน่าดูชมเหลือเกิน แต่ว่าท่านผู้ชมครับ เริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมไทยกับสปปลาว มุมน้ำเงินครับเพชรพลังพลศิษย์แสงจันทร์ครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้แสงจันทร์ เพชรอาศิระขึ้นไปถอดมงคลด้วยตัวเองครับปัจจุบันเพชรพลังพลนั้นวัย สามสิบสอง ปีครับ โดย สาม ฟอร์มหลังที่ฝากเอาไว้นั้นชนะรวดทั้ง สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรใหม่สอนนพเก้าไว้ครับจากสังกัดค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิม ส่วนมุมแดงครับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีครับจากปากช่องนครราชสีมาครับเพชรเมืองลบ เพ็ชรจินดาหรือว่านายธนายุทธป้องนาน สามฟอร์มหลังนั้นชนะ สอง แพ้เพียงหนึ่งครับล่าสุดแพ้คะแนนให้กับคำรณชอชนะทิพย์เอาไว้จากสังกัดค่ายมวยเพชรจินดา ก็มาจากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับโดยพันเอกศักดาเพชรจินดาเป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะครับเอาละครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับเป็นผู้ชี้ขาดยกที่หนึ่งนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เอาละครับแม่คู่แรกก็น้ำลายหยดสนุกดีจริงครับ เปิดฉากมาด้วยความดุดันครับทางด้านเพชรพลังพล ถือว่าตัวเป็นรุ่นพี่ครับ รอพยายามเดินเข้าไปหา ถนัดเดินเกมบวกครับสำหรับเพชรพลังพล
สังกัดเพชรจินดาเนี่ยต้องบอกว่าแกร่งไว้ก่อนครับล้วงลำตัวจิ้มเข้าใส่รุ่นพี่เลยครับทางด้านเพชรเมืองลบเพชรตัดเพชรครับพี่น้อยครับ
ครับชื่อเพชรเมืองลบครับแต่เป็นเด็กจากนครราชสีมา ลูกศิษย์ของเสศักดาครับ ฟอร์มหลังก็ทำได้ดีครับก่อนที่จะเบียดแพ้คะแนนคำรณไปก็ถือว่าชกได้ดีครับไฟนั้น
แหมนี่ครับ จดจดจ้องจ้องเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ของแม็กซ์มวยไทยครับกรรมการเรียกเตือนเลยครับ
กรรมการจะดีรีบเตือนครับเพื่อความมันครับถือว่าเปิดหัวเอาไว้ดีเพราะฉะนั้นแล้วเปิดฉากมาต้องขยันออกอาวุธครับ
ลากมาแหม่จะฟันศอกถูกคว้าไว้ครับเอาละครับเพชรพลังพลพยายามจะคว้าใน ขวางตีด้วยซ้ายเพชรเมืองลบยัดไส้ครับ นี่แหละครับความสดกับความเก๋าครับว่ากันตรงนี้แหละครับ
นี่นะครับเบียดไปพละไปครับดูว่าใครจะเข้าวินครับ เอาละครับเพชรพลังพล เดินเข้ามาครับกระแทกยับซ้ายจากเพชรเมืองลบ ไม่จำเป้านี่ครับพยายามใช้หมัดเติมเข้ามาก่อน
ก่อนหน้านี้เคยฟอร์มดีมาอยู่พักหนึ่งครับพี่น้อยครับทางด้านเพชรพลังพลแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแขนหักในขณะชกทำให้ต้องหยุดไปนานแล้วกลับมาสร้างฟอร์มเนี่ยโดยสามฟอร์มหลังแกชนะรวดเลยครับ
ถือว่าหลังจากที่พักรักษาตัวครับฟอร์มกลับมาดีเหลือเชื่อครับทางด้านเพชรพลังพล เอาละครับพยายามต่อยหมัดหนึ่งสองมา
ครับหลวงลำตัวเลยครับทางด้านเพชรเมืองลบแล้วถีบด้วยซ้ายเกี่ยวได้แต่ทางด้านเพชรพลังพลจะพยายามจะจามด้วยศอกครับจับในพยายามจะล็อกได้ไหมขวางไว้ก่อนแต่ว่าตีถูๆไถๆกันไปครับ
นี่ครับเป็นทางด้านเพชรเมืองลบครับเกาะในแต่เพชรพลังพลหาจังหวะชิงเสียบก่อน มาว่ากันต่อที่บริเวณกลางเวทีครับเพชรพลังพลเดินหน้าลุยเข้าไปหา
นี่แหละครับ ความจุกจิกแล้วกระชากไม่ลง เพชรพลังพลนั้นเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหารุ่นน้องครับล้วงลำตัวอีกแล้วครับ
นี่ครับเน้นเป้าใหญ่ไปแล้วครับเพชรพลังพลเตะขวาสูงขึ้นมาจากเพชรเมืองลบ เอาละครับเตะขวามายังไม่ได้เพชรพลังพล หาความแม่นยำกันต่อครับ
อ่า เพชรพลังพล กระแทกแล้วลงแล้วเอาหลุดวุดมาหันมาเจอกำปั้นของทางด้านเพชรเมืองลบเลยครับ
เอาละครับเริ่มจะเก็บตกได้ครับเพชรเมืองลบจับนาเพชรพลเพชรพลังพลครับเสียบซ้ายเข้ามา เริ่มเล่นเกมขึ้นมาครับอยู่ช่วงปลายยกที่หนึ่ง
โอ้โหกลิ่นอายความมันนั้นกลับมาอีกแล้วครับนี่แหละครับเป็นประจำทุกๆวันเสาร์ครับของ TheChampion มวยไทยตัดเชือก ซ้ายเข้ามาโดนกระแทกครับหมดยกที่หนึ่งครับ
The Champion Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่สนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ การถ่ายทอดสดผ่านทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับ นี่เพียงแค่คู่แรกครับท่านผู้ชมครับ เดือดแล้วครับ ทำเอาหัวใจนั้นเต้นผิดปกติครับ ความมันของทั้งคู่ครับดูภาพช้าจังหวะล้วงลำตัวแล้ว พยายามจะเดินเข้ามาในถูกหมัดแย็บแล้วกำปั้นขวาตรงของทางด้านเพชรเมืองลบเล่นงานเข้าไป เอาละครับ ไทยกับสปปลาวครับมุมน้ำเงินนั้นเป็นนักชกจากสปปลาวครับ
ครับเปิดฉาก
ทางด้านเพชรพลังพล
เปิดฉากมายกที่สองครับเพชรพลังพลจับในเป็นหลักครับเน้นในเข้ามาเสียบซ้ายไปก่อนเอาละครับพี่เสียบน้องก็แทงคืนครับยอมกันไม่ได้คุณทีผมที
เพชรเมืองลบนั้นได้เปรียบในเรื่องส่วนสูงครับ เสียบยัดไส้เลยครับ
โอ้โหมาแล้วครับขุนเขายาไส้เริ่มทำงานครับเพชรเมืองลบ กดมาเสียบลูกนี้ขนาดทันทีชัดเจนเหลือเกิน
ครับรวบนายไว้ไม่ให้ขึ้นคอแต่ว่าก็ตีได้ครับทางด้านเพชรพลังพล โอ้โหวันนี้มันดื้อเหลือเกินนะ
ใช้ความขยันเป็นหลักครับเพชรพลังพลจังหวะนี้เพชรเมืองลบจิ้มมาซ้ายมาเพชรพลังของในสู้ครับ แลกกันอยู่ที่มุมตรงมุมละครังครับแหมตีไม่ชัดเจนครับกรรมการใจดีทุกออกมาซอยแยกออกมาก่อน
นี่แกควบเลยครับทางด้านทางด้านเพชรพลังพลแต่ว่าเจอหมัดชุดของเพชรเมืองลบเล่นงานอะไรครับจับในเสียบซ้าย เพชรพลังพลตีย้ำเข้ามาอีก วงในดูเหมือนว่าจะกระฉับกระเฉงกว่าครับแต่ว่ากว่าจะถึงตัวนั้นก็ยากลำบากเช่นกันครับนี่ครับซ้ายหน้าของทางด้านเพชรเมืองลบ
นี่แหละครับต้องลงทุนเป็นหลักครับทางด้านเพชรพลังพล ลงทุนฝ่าโดนแข้งเข้ามาจับในจับในได้โดนขวางมาเด้งเข่าซ้ายได้มาก่อนจากหนึ่งดอกครับเพชรพลังพล
นี่แหละครับ เริ่มจะเกาะติดก็เริ่มจะมั่นใจครับ เสียบด้วยซ้ายครับเพชรพลังพลเพชรเมืองลบยัดคืน ความชัดมีครับแต่ว่าเรื่องความต่อเนื่องนี่แหละครับ เอาเลยครับงัด พยายามจะงัดศอกก็โดนแทงเข่าสวนเข้ามาอีกครับทางด้านเพชรเมืองลบ
นี่นะครับมีดีคนละอย่างครับ เพชรพลังพลได้ขยันเหลือเกินขณะที่ทางด้านเพชรพลังพลก็มีลูกถนัดลูกจะแจ้งเป็นหลักครับเอาละครับวัดดวงกันไปครับ
ซ้ายหน้าครับของธนาเพชรเมืองลบแล้วกระแทกหมัดหนึ่งสองเติมคืนมาจากแข้งของธนาเพชรพลังพลครับ
โอ้วันนี้มาดื้อมาตื้อครับเพชรพลังพลก่อนในอยู่ที่มุมน้ำเงินหน้าบ้านตัวเองครับ
โอ้โหเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับทางด้านกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งครับ
นี่นะครับทำแล้วแม่มีกำลังใจครับเพชรพลังพลก่อนในเข้ามาเสียบขวาเข้าไปครับเอาละครับเริ่มเด้งเริ่มเน้นได้
เอาละครับมีจังหวะกระชากเสียบคืนมาได้เหมือนกันครับทางด้านเพชรเมืองลบ แย่ครับแย่
นี่แค่คู่แรกครับนี่แค่คู่เปิดหัวเปิดหัวยังดูในขนาดนี้ต้องดูต่อต่อไปครับ
แกก็เร่งเยอะเหมือนกันครับพี่หน่อยครับทางด้านเพชรพลังพลแต่ว่ายังไม่มีท่าทีจะแผ่วครับ
ครับต้องว่ากันยาวๆครับ ฟิตซ้อมมาดีหรือเปล่าครับอ่อนเนื้ออ่อนนมหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูกันได้ครับ
นะครับถีบเข้ามาบวกด้วยหมัดขวาครับทางด้านเพชรเมืองลบ คล้องพยายามจะหมุนแต่ว่าไปลงล่างครับยังไงยังไงขวางโดนแทงเลยครับ
จังหวะก่อนจากที่ทำได้ครับเพชรพลังพล แม่สนุกกับมวยคู่นี้ครับไม่มีจังหวะเว้นวรรคให้กรรมการได้เตือนแล้วครับ
เอาละครับจิ้มด้วยหมัดหนึ่งสอง พยายามจะตั้งกำแพงไว้แต่ดูครับกำแพงเอาไม่อยู่ครับทางด้านเพชรเมืองลบ เอาละครับช่วงปลายยกที่สองครับ แทงด้วยหมัดแล้วหมดยกที่สองครับ
The Champion Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหตลอดสองยกที่ผ่านมาครับ เดือดเหลือเกินเนี่ยโดยเฉพาะการเดินบุกเดินเบียดของทางด้านเพชรพลังพลศิษย์แสงจันทร์จากสปป.ลาว แต่ในเรื่องจังหวะดัก ความชัดเจนของทางด้านเพชรเมืองลบนักชกรุ่นน้องจากนครราชสีมาครับหรือว่าเด็กโคราชเนี่ย แกไม่ยอมครับดูครับจังหวะแทงแต่ละลูกครับ ยกหลอกแล้วเติมด้วยหมัดหนึ่งสองนี่ครับพิษสงก็ยังรอบด้านอยู่ครับเด็กวัยสิบเก้าปีจากโคราชครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าหลังจากนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่สามนาทีในการตัดสินหาตัวผู้ชนะ โอกาสจะเป็นของใครไปบนเวทีครับ
เอาละครับเป็นเหตุการณ์สดๆครับอีกสามนาทียกนี้ทางด้านเพชรลบไม่หนีนะครับหาจังหวะเดินชิงก่อนชิงเข้ามาจับในปล้ำตีครับ
ถีบเลยนะฮะบอลยันหลังเข้าย้ำอีกที ตบด้วยซ้ายเจอแข้ง โอ้โหเอาละครับยังหยุดเกมบุกของทางด้านเพชรพลังพลไม่อยู่ครับ
แต่ก็อย่างแรกกันนวลเนี่ยครับแหมน่าชมเชยกับมวยคู่นี้ขยันกันเหลือเกิน
ครับพยายามจะขึ้นบนเขี่ยไม่ได้ครับทางด้านเพชรเมืองลบเพชรพลังพลก็จะตีแต่ว่าก็สวนทางกันไปครับ
แต่มาคนละจังหวะครับกรรมการใจดีงัดออกมาก่อนครับมาหาความชัดเจนกันต่อ เดินเข้ามาหาเพชรพลังพลอ้าวซ้ายขึ้นมาจากเพชรเมืองลบครับ
นี่ครับแกคว้าเลยครับทางด้านเพชรพลังพล นะครับตีเข้ามาอีกทีแล้วพับคาเลยครับด้วยเข่าซ้ายของทางด้านเพชรพลังพลครับ
แทงจนได้เพชรพลังพลเข่าซ้ายแทงแล้วขวางเอาไว้ครับ เดินหน้าต่อแข้งซ้ายโยนเข้าไปวิ่งแข้งครึ่งเข่าครับ
เอาละครับเดินมาอู้โดนหมัดชุดครับ ทางด้านเพชรพลังพลแล้วถูกเหวี่ยงไม่ลงเพชรเมืองลบเสียบด้วยซ้ายเอาละครับพยายามจะเดินถูกเกาะอีกแล้วครับ
ครับจังหวะเล่นของทางด้านเพชรเมืองลบมีมาเหมือนกันครับมีเวลาเล็กน้อยครับต้องเร่งเดินคิดได้ต้องทำให้ได้ครับ
เอาละครับ พยายามจะยึกยักเจอขวาครับ เอาละครับซ้ายคืนแล้วโอ้โหโดนปุ๊บแกวิ่งเข้าชาร์จเลยครับทางด้านเพชรพลังพล
เอาละครับแม่จังหวะลีลอลีลอสุดท้ายเป็นเพชรพลังพลครับเตะขวาเข้ามา มีเวลาอีกเล็กน้อยครับความชัดเจนยังมีให้ทำ
เอาละครับไปอีกทีเพชรเมืองลบพยายามจะเสียบซ้ายเจอสวนเสียบมา ไปคืน แทงมาแทงคืนครับ
โอ้โหไม่มีการเอาเปรียบกันครับได้มาก็โต้ตอบคืนตลอดพี่มาน้องก็ตอบครับยอมกันไม่ได้
แบบจิ้มด้วยซ้ายกระแทกเข้ามา ถูกรวบอีกครั้งตีคืนเข้าไปครับจากทางด้านเพชรพลังพล เอาละครับท่านผู้ชมครับปีกองรัวแล้วครับเป็นสัญญาณบอกว่าเวลานั้นจวนเจียนจะหมดแล้วครับ
จับในเสียบซ้ายครับทางด้านเพชรเมืองลบ เพชรพลังพลก็โต้ขึ้นมาครับโดนมาแล้วเอาคืนทันควันเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบครับ
นี่ครับหมัดหนึ่งสองเอาละครับตบคืน จะเสียบด้วยซ้ายเพชรเมืองลบย้ำอีกที โอ้เอาอีกดอกครับอ่ะนี่แหละครับ จะเถียงจะโต้เนี่ยก็ต้องให้จบเพียงตรงนี้ครับ
เวลาจะพอมีเหลือครับต้องเล่นเกมขึ้นมาเสียบซ้ายจากเพชรเมืองลบมาแล้วนี่โอ้กระชากมาเสียบสวยงามครับ
แต่ว่าดูครับแม่เหมือนยิ่งเจ็บตัวเนี่ยแกยิ่งปรีเข้าหาความเจ็บตัวอีกต่างหากครับทางด้านเพชรพลังพล
ครับประเภทจอมซาดิครับวันไหนไม่เจ็บตัวแน่นอนไม่หลับครับอ้าวเตะขวาโอ้โดนถีบเสียหลักไปครับเพชรพลังพล
ครับวางซ้ายแต่ว่าเจอหมัดฮุกครับ โอ้แล้วขวางไว้เลยครับทางด้านเพชรพลังพลทางด้านเพชรเมืองลบครับ เอาละครับ ลบลอยตัวเข้ามาแล้วครบสามยกเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับ ประเดิมเปิดหัวคู่แรกของสัปดาห์นี้ครับของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นี่แหละครับเพชรพลังพลศิษย์แสงจันทร์จากสปปลาวครับพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมเจอกับเพชรเมืองลบเพ็ชรจินดาครับ นักชกจากปากช่องครับนครราชสีมาครับ ดูจังหวะแทงแต่ละทีของทางด้านเพชรเมืองลบครับ วันนี้มาด้วยความชัดเจนครับแต่เรื่องลูกขยันครับ โอ้ทางด้านเพชรพลังพลนี่ก็ไม่ย่อยเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับขึ้นไปฟังคำตัดสินกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับ The Fighter Prize
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max Muay Thai Facebook Page.
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, Blue Corner เพชรพลังพลศิษย์แสงจันทร์
Alright, ladies and gentlemen, we'll be right back after that short break. This is the champion, Muay Thai ตัดเชือก